เคยเป็นกันไหมครับ พยายามจะนอนเท่าไหร่ก็นอนไม่หลับสักที ทั้งที่ก็ลองมาสารพัดวิธีแล้วนะ วันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆ จากหนังสือ หลับดีแบบมีคุณภาพด้วยเคล็ดลับสแตนฟอร์ดมาฝากกันครับ บอกเลยว่าจะเปลี่ยนมุมมองการนอนหลับไปเลย ทำไมการข่มตานอนมันถึงได้ยากเย็นขนาดนี้นะ หลายคนน่าจะเคยเจอครับ ภาวะที่สมองมันยังวิ่งไปเรื่อยคิดเรื่องนั้นทีเรื่องนี้ทีไม่ยอมหยุดเลย ทั้งที่ตัวเรานี่เหนื่อยสุดๆแล้ว แล้วการจะไปสั่งสมองว่า เฮ้ หยุดคิดได้แล้ว มันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมล่ะครับ และนี่แหละครับคือหัวใจสำคัญเลย เคล็ดลับก็คือให้เราเริ่มต้นที่ร่างกายครับ ไม่ใช่จิตใจ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายเข้าสู่โหมดผ่อนคลายแบบสุดๆ แล้วเนี่ย เดี๋ยวจิตใจของเรามันก็จะสงบลงตามมาเองเลย โดยที่เราไม่ต้องไปบังคับอะไรมันเลยครับ เอาล่ะครับ เรามาเจาะลึกแนวทางนี้กันดีกว่า แนวคิดหลักมันก็คือ การเตรียมร่างกายให้พร้อมสำหรับการพักผ่อนเนี่ย จริง ๆ แล้วมันมีประสิทธิภาพกว่าการพยายามไปสั่งให้สมองหยุดคิดเยอะเลยครับ มันเหมือนกับการส่งสัญญาณทางกายภาพไปกล่อมสมองให้นิ่งลงนั่นเอง ถ้าให้เทียบกันนะครับ วิธีเดิมๆก็คือการพยายามไปบังคับจิตใจให้เงียบ ซึ่งผลที่ได้ก็คือ เรามักจะยิ่งหงุดหงิดแล้วความคิดในหัวมันก็ยิ่งดังขึ้นไปอีก แต่ว่าวิธีใหม่ที่เราจะคุยกันวันนี้ คือการค่อยๆนำทางร่างกายให้ผ่อนคลายก่อน แล้วเดี๋ยวจิตใจมันจะสงบตามมาเองโดยธรรมชาติเลย เอาล่ะ มาเริ่มกันที่เคล็ดลับข้อแรกเลยนะครับ นั่นก็คือการทำให้อุณหภูมิแกนกลางของร่างกายเราเย็นลงครับ ซึ่งเรื่องนี้เป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆเลยนะ ในการส่งสัญญาณไปบอกสมองว่าได้เวลานอนแล้ว คือตามธรรมชาตินะครับ พอตกเย็นปุ๊บ ร่างกายเราจะค่อยๆ ลดอุณหภูมิภายในลงเอง อันนี้แหละครับ คือสัญญาณที่ส่งไปบอกต่อมไพเนียลในสมอง ให้เริ่มหลั่งสารที่ชื่อว่าเมลาโทนิน หรือที่เราเรียกกันว่าฮอร์โมนแห่งการนอนหลับออกมาทำให้เรารู้สึกง่วงแล้วก็พร้อมจะพักผ่อนครับ และจุดที่น่าสนใจมากๆ ก็คือ เราสามารถเร่งกระบวนการนี้ได้ด้วยการใช้ความอุ่น เพื่อทำให้ร่างกายเย็นลงครับ ฟังดูอาจจะย้อนแย้งกันนิด ๆ ใช่ไหมครับ แต่ว่ามันเป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่ได้ผลจริง ๆ วิธีการก็คือการใช้ความร้อนจากข้างนอกเนี่ยแหละครับ ไปช่วยขยายหลอดเลือดทำให้ร่างกายระบายความร้อนจากข้างในออกมาได้ง่ายขึ้น ถ้าเป็นการแช่น้ำอุ่นในอ่าง ก็ควรจะทำก่อนนอนสักชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่ง แต่ถ้าเป็นการอาบน้ำฝักบัว ก็ทำก่อนนอนแค่ 15 นาทีก็พอ หรือวิธีที่ง่ายแล้วก็ work มากๆเลยนะ ก็คือการแช่เท้าในน้ำอุ่นสัก 10-15 นาทีครับ ส่วนอุณหภูมิของน้ำที่แนะนำเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ 38-40 องศาเซลเซียสครับ ความอุ่นระดับนี้กำลังดีเลย มันจะช่วยให้หลอดเลือดที่ผิวหนังขยายตัวได้ดี พอเราอาบน้ำหรือแช่เท้าเสร็จปุ๊บ ร่างกายก็จะเริ่มเย็นลงอย่างรวดเร็ว และนั่นแหละครับ คือจังหวะทองที่ร่างกายส่งสัญญาณให้สมองเริ่มง่วง มาต่อกันที่เคล็ดลับข้อที่ 2 นะครับ หลังจากที่เราจัดการเรื่องอุณหภูมิร่างกายไปแล้ว ทีนี้ก็มาถึงคิวของสมองกันบ้าง เราจะทำยังไงดีล่ะ ที่จะลดระดับการทำงานของสมองลง เพื่อเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการพักผ่อนจริง ๆ ในหนังสือเขาเปรียบเทียบไว้ได้เห็นภาพมากเลยครับว่า สมองก็เหมือนเครื่องยนต์ที่ต้องการเวลาในการคูลดาวน์มันไม่สามารถแบบปึ๊ก ดับเครื่องได้ทันทีทันใด ปัญหาของคนนอนไม่หลับส่วนใหญ่ก็คือ ตัวน่ะอยู่บนเตียงแล้ว แต่สมองยังไม่ยอมเลิกทำงานนั่นเอง มีเทคนิคหนึ่งที่ได้ผลดีมากๆเลยครับ คือการหายใจเป็นจังหวะ ลองทำตามกันดูนะครับ หายใจเข้าทางจมูกช้าๆ นับ 1-4 กลั้นหายใจไว้นิดนึง นับ 1-2 แล้วก็ค่อยๆ ผ่อนลมหายใจออกทางปากยาวๆ เลยครับ นับ 1-6 ทำซ้ำแบบนี้สัก 5-10 รอบดูนะครับ มันจะช่วยกระตุ้นระบบประสาทที่เกี่ยวกับการพักผ่อนทำให้คลื่นสมองเริ่มเบาลงโดยอัตโนมัติเลย อีกวิธีที่สำคัญมากๆ เลยก็คือการสร้างช่วงเวลาปลอดหน้าจอครับ วางมือถือหรือแท็บเล็ตลงอย่างน้อยสักครึ่งชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงก่อนนอน แล้วก็เปลี่ยนไปทำกิจกรรมที่มันผ่อนคลายแทน อย่างเช่นอ่านหนังสือเบาๆ ฟังเพลงสบายๆ หรือจะลองเขียนระบายความคิดวุ่นๆในหัวลงบนกระดาษก็ได้นะครับ เหมือนเป็นการวางสัมภาระทางความคิดลงก่อนนอน และแล้วก็มาถึงเคล็ดลับสุดท้ายกันแล้วครับ นั่นก็คือการผ่อนคลายกล้ามเนื้อ เพื่อปลดปล่อยความตึงเครียดทางกายภาพที่มันสะสมมาตลอดทั้งวัน หลายคนอาจจะไม่รู้ตัวเลยนะครับ ว่าเรากำลังเกร็งกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ อยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นไหล่ คอหรือว่าหลัง การที่เราตั้งใจคลายความตึงเครียดพวกนี้ออกไปเนี่ย มันเป็นการส่งสัญญาณการผ่อนคลายที่ทรงพลังมากๆ ไปทั่วทั้งร่างกายเลยนะ ลองใช้เทคนิคการคลายกล้ามเนื้อตามลำดับส่วนดูนะครับ เริ่มจากนอนหงายสบายๆบนเตียงเลย หลับตาลง แล้วเริ่มจากเท้าครับ เกร็งค้างไว้สัก 5 วินาที แล้วค่อยๆ คลายออกช้าๆ สบายๆ ทำแบบเดียวกันไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ ที่น่อง ต้นขา มือ แขน ไหล่ แล้วก็ใบหน้า การเกร็งแล้วคลายแบบนี้จะช่วยให้ร่างกายรับรู้ถึงความตึงเครียด แล้วก็เข้าสู่ภาวะสงบได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเหมือนชุดเครื่องมือง่าย ๆ นะครับ ที่เราสามารถเอาไปปรับใช้ได้ทันทีเลย เพื่อเตรียมตัวสู่การนอนหลับที่มีคุณภาพ สรุปสั้นๆ อีกทีนะครับ ชุดเครื่องมือ 3 ขั้นตอนเพื่อการนอนที่ดีขึ้น 1. ทำให้อุณหภูมิแกนกลางร่างกายเย็นลงด้วยความอุ่น 2. ทำให้สมองสงบลงด้วยการหายใจและกิจกรรมที่ผ่อนคลาย และ 3. คลายกล้ามเนื้อเพื่อปลดปล่อยความตึงเครียด แค่ลองปรับเปลี่ยนอะไรเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้ ก็สามารถเปลี่ยนคุณภาพการนอนไปได้ทั้งคืนเลยครับ และคำถามสุดท้ายสำหรับวันนี้ก็คือ คืนนี้มีเทคนิคไหนที่ฟังแล้วรู้สึกว่า เออ น่าเอาไปลองทำดูเป็นพิเศษบ้างไหมครับ การเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำได้จริงนี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญสู่การพักผ่อนที่ดีขึ้น